อยู่ข้างบนลานหอนะครับของ ตรงเส้นทางขึ้นนมัสการรอยพระบาท เป็นเขาคิชฌกูฏที่จันทบุรีนะ มองไปตรงนี้ไกลๆนี้ ปลายมือผมเนี่ย อันนั้นเป็นคิวรถนั่นคือสุดคิวล่างต่อคิวบน ใช่ไหมเออเฮ้ยหรือคิวบนเออคิวบนคิวบนคิวสุดท้ายคิวบนก่อนขึ้นมาข้างบน น่าจะใช่แล้วก็ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เส้นทางตรงนู้นคือวัดพวงนะครับวัดพวงก็คนส่วนมากจะขึ้นมาทางนี้นะฮะแต่วันนี้พวกเรา มาจากทางนู้นนะครับ โซนตรงนู้นคือวัดโคกตะพงนะครับนู่นวัดโคกตะพงนะฮะแล้วก็วิ่งทางเข้ามาข้างในนะฮะ ขึ้นมาเดินจากฝั่งนี้ขึ้นมาระยะประมาณสองกิโลสามร้อยเมตรนะใช้เวลาก็ พอสมควรนะครับ อ่าอยู่บนลานฮอ แต่ไปดูวิวรอบลานฮอกันหน่อยนะ เดินขึ้นมาช่วง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะ เก้าโมงครึ่ง ตอนนี้เกือบเที่ยงละ เดินไปพักไปนะครับ อยู่ตรงลานหอก่อนนะ อ่าลานหอ
ไม่ไม่ไม่
ก็เป็นวิว โดยทั่วไปนะเห็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนนะ เขาเรียกอะไรนะ ข้างๆวัดพวงเป็นของกฟผ.เขา การไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคนะ ก็มีสาธุชน อุบาสกอุบาสิกาผู้เริ่มใสในพุทธศาสนามาสาที่แสวงบุญนะครับ อ่า อันนี้เดินเป็นห้างฝรั่งนะครับแล้วก็คือสร้างใหม่ละ เลยไปทางนู้นก็จะเป็นโซนผ้าแดงนะแล้วก็หินลูกบาศก์สองลูกนะรอยพระบาทอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะครับผม โอเคครับ